ก่อนที่แสงอาทิตย์จะส่องแสงมา
สำนักงานทนายความของผมมีทนายที่มีความเชี่ยวชาญทุกรูปแบบนะครับ ดังนั้นคุณพลอยไม่ต้องกังวลนะครับ ผมจะจัดการให้ทุกคดีครับ
ค่ะ
นี่ นามบัตรผมครับ
คุณแน่ใจนะ ว่าคุณไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับไอ้ปีอะ
ขอโทษนะคะ แต่ว่า คุณหน้าเหมือนเพื่อนของพวกเราจริงๆอะ
ไม่เป็นไรครับ คือว่า เมื่อกี้เพื่อนผู้ชายคุณก็เพิ่งถามแบบนี้แหละ แต่ว่าถ้าผมเป็นคนนั้นหรือว่า รู้จักคนที่คุณบอกจริง ผมจะโกหกทำไมครับ
ก็จริงของคุณ
ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวถ้าถึงกรุงเทพแล้ว ฉันคงต้องรบกวน
ยินดีครับ
เนิร์ด แกไปรับไอ้ครามเถอะ เดี๋ยวทางเนี้ยฉันช่วยเก็บของให้
แล้วฉันต้องไปด้วยปะ
อืมรออยู่นี่แหละ เดี๋ยวฉันไปพาครามมาเอง สวัสดีนะคะ
มาคาดจริงละ เฮ้ย ขอบใจพวกมึงจริงๆนะเว้ย มึงติดหนี้พวกเราเลยนะ ไอ้ดารา ต้องเลี้ยงเราไหมมึง เออ กูเลี้ยงแน่
แล้วมึงอ่ะไปบอกทนายมึงนะเว้ยให้ทำสัญญาไว้เพราะแม่งอ่ะโดนจัดหนักแน่
สวัสดีค่ะทุกคน
เฮ้ย เดี๋ยวกูต้องกลับแล้วนะ เจ้าเข้ามารับแล้ว แหมรีบกลับเลยนะเว้ย
ตะวันจะแต่งงานกับเจ้าจันแล้วนะลูก
ไอ้กาฝากเอ้ย
งั้น พวกเรากลับกันบ้างไหมกูยังเจ็บแผลอยู่เลยวะ เออดีเหมือนกัน
เออ งั้นไปลาผู้ใหญ่หน่อยไหม
ไปดิ
เก็บกระเป๋าเสร็จแล้วเหรอ
อืม ผู้ชายไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ
ใครว่าไม่มี เก็บความลับมันเก่งจะตาย
หมายถึง เรื่องแผนของไอ้ครามอะ
คิดว่าเท่มากเหรอ เอาตัวเองไปเสี่ยงอันตรายแบบนั้นน่ะ
ไม่เท่เลยอะ แถมยังเจ็บตัวอีก แต่มันก็คุ้มนะ ถ้ามีคนเป็นห่วง
เป็นห่วงดิ ถ้าเกิดมีใครเป็นอะไรขึ้นมาอีกเนี่ย เดี๋ยวแกก็โทษเราอะ
ขอโทษ จริงๆเราก็ควรรอให้ตำรวจมา แต่ตอนนั้นน่ะไอ้ครามมันเจ็บหนักอยู่ กลัวมันจะแย่ไปซะก่อน
ขอบคุณนะ ที่ไม่ปล่อยให้แย่ ทั้งคราม ทั้งเรา
เห็นไหม แกก็แก้ไขมันได้ทุกเรื่อง
เบื้องต้นพบว่านายโกศินทร์เนี่ยไม่ใช่คนไทยด้วยนะครับ แต่ว่ามาสวมบัตรแล้วก็เข้ามาทำธุรกิจแชร์ลูกโซ่ในประเทศ
อ้าวคาม เป็นไรเจ็บ เดี๋ยวก่อน ไม่เจ็บแผลแล้วเหรอ
เจ็บดิ แต่ตอนที่เรากำลังจะตายอ่ะ สิ่งที่เราคิดมันแย่มากเลยนะ ถ้าเราจะไม่ได้เห็นหน้าเพื่อนอีก
ของเราเองอะ
ฮัลโหลเนิร์ด แกเห็นข่าวยัง
ดูแล้ว อืม ฉันไม่กังวลหรอกนะว่า ข่าวเรื่องโกสินทร์จะกระทบบริษัทฉันอะ คามรอดตายมาได้ ฉันก็ไม่กลัวอะไรแล้ว
ไม่ใช่ ข่าวประกายมุกอะ
ฮะ ข่าวประกายมุก
จะมาแถลงข่าวในวันนี้ มีแค่เรื่องของเพื่อน หรือว่าคุณพระพลอยมาริสา ผู้บริหารของเมกฮาวาโฮมเท่านั้นค่ะ
แล้วที่คุณมุกกับคุณครามแถลงข่าวคราวที่แล้ว มันหมายความว่ายังไงอะคะ
คือ จริงๆแล้ว มุกกับครามเคยคบกันค่ะ ตอนที่เพิ่งเข้าวงการใหม่ๆ แต่ก็เป็นแค่ระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมาตลอด
ไปพวกมึง ไปจัดการไอ้นางเอกนั่นกัน
จัดการอะไร
ยังมัวแต่แอบกินน้ำส้มนะไปจาง อีประกายมุกนั่นน่ะกำลังแถลงข่าวด่าไอ้เนิร์ดอยู่เราต้องไปจัดการมัน
ถูก
หยุด จัดการสติตัวเองก่อนเลย ดู
มุกก็รู้มาตลอดค่ะ ว่าครามมีคนในใจอยู่แล้ว นั่นก็คือ เพื่อน หรือว่าคุณพระพลอย แต่มันก็เป็นมุกเอง ที่เข้าไปสร้างสถานการณ์ไม่ดีต่างๆ มุกเป็นคน บีบให้ครามออกมาแถลงข่าวเองค่ะ
นี่ มุกออกมาพูดแบบนี้จะไม่เป็นไรหรอ
มุกเขาดูเข้มแข็งขึ้นนะ โอ้ยเจ็บแผล
อุ้ย เจ็บแผลก็ต้องนอนพักดี
พวกเราต้องคิดกันใหม่แล้วครับ คุณพระพลอยกำลังทำให้ Make a House a Home ต้องเสียหายอย่างหนัก แล้วคนแบบนี้เหรอครับ ที่เราจะให้มาเป็น ซี อี โอ ของบริษัทที่พวกเราทุ่มเททำงานกันมาอย่างหนัก ว่าไงครับคุณพระพลอย คุณจะไม่รับผิดชอบอะไรหน่อยเหรอ
สวัสดีค่ะ ฉันประกายมุก ทุกคนน่าจะพอรู้จักฉันกันอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ทุกคนไม่รู้ก็คือ ฉันมาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะว่าคุณจักร ผู้บริหาร Make a House a Home ค่ะ
เฮ้ย อะไรของคุณเนี่ยแบบนี้ผมฟ้องหมิ่นประมาทคุณได้นะครับ
นี่ ไม่ผิดจริงจะกลัวอะไรล่ะคะ ฟังต่อให้จบสิ
คุณจักรต้องการทำให้คุณพระพลอยหมดความน่าเชื่อถือ เขาก็เลยให้ฉันไปปั่นความสัมพันธ์ของคุณพระพลอยกับคราม ที่ฉันยอมทำเนี่ย ก็เพราะว่าฉันแค่อยากจะติดต่อกับโกศินทร์ให้ได้ ทีนี้ทุกคนก็พอจะรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าผู้บริหารของคุณเนี่ย อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการแชร์ลูกโซ่ จริงๆฉันก็อยากจะแถลงให้มันเป็นข่าวซะด้วยซ้ำแต่ที่ฉันไม่ทำเนี่ย แต่มันเป็นเพราะว่าคุณพระพลอยขอฉันเอาไว้
เฮ้ยพอ อีนี่มันโกหกไปเชื่อมันได้ยังไงถ้าทุกคนเชื่อผมจะฟ้องให้หมดทุกคนเลย
ก่อนที่จะไปฟ้องใครอ่ะไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนดีไหมครับ เพราะเหมือนเขาจะตรวจพบเส้นทางการเงินของคุณกับนายโกศินทร์แล้ว
ครับ
จะไปไหนคะ
โอ้ย เฮ้ย
ทีนี้ทุกคนคงเห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าใครตั้งใจจะปกป้องบริษัท ว่าใครตั้งใจจะทำร้ายมัน
ทุกคนคะ ถึงฉันจะเพิ่งเข้ามาทำงานที่นี่ได้ไม่นาน แต่ฉันก็เห็นบริษัทนี้มาตั้งแต่ที่แม่เริ่มก่อตั้ง แม่ไปไปกลับกลับกรุงเทพจันทบุรีทุกอาทิตย์ เพราะแม่เป็นห่วงทั้งฉัน ทั้งบริษัทนี้ ฉันเติบโตขึ้นมาพร้อมกับ Make a House a Home ที่นี่คือบ้านของฉันค่ะ ให้โอกาสฉันนะคะ
ฉันเชื่อมั่นในตัวคุณพระพลอยค่ะ เหมือนกับที่เชื่อมั่นในตัวคุณเพลินตาค่ะ
ปรบมือสิคะทุกคน
เฮ้ย กลิ่นเงินนี่มันหอมจริงเลยเว้ย ขอบใจมากนะ สำหรับงานดีๆแล้วก็เงินดีๆ
เออเดี๋ยวตัดเสร็จอะไรเสร็จก็ได้อีกงวดนึง
ได้งวดนี้ไปเบาหนี้ลงเยอะเลย
แล้วเดี๋ยวแกจะเอาไงต่ออ่ะ เสร็จงานทางนี้แล้วแกจะกลับอิตาลีหรือว่าอยากหางานทำที่นี่ต่อฉันช่วยแนะนำให้ได้นะ
กูแปลกใจเหมือนกันนะระดับ พี ดี อาร์ นี่น่าจะคนจ้างเยอะนะทำไมมึงจนวะ
โหไปอินดี้คริปโตทำพิษเนี่ยเป็นหนี้หัวบานอยู่
โอเค งั้นเดี๋ยวฉันช่วยหางานให้
ไม่ มีทางที่ด่วนกว่า แล้วก็รวยกว่างาน
วิธีอะไรวะ
ทวงมรดกคืน
ฮะ
คนต้องจ่ายแบบจัดหนักคือไอ้ตะวัน ถึงเวลาเช็คบิลไอ้พวกชุบมือเปิบแล้ว
คนดูแลค่ายเนี่ยเขาว่าเองนะเหมาะสมที่สุดละ
เธอกลับมานี่ทำไมวะ
ฉันมาทวงทุกอย่างของฉันคืน ฉันไม่อยากเห็นหน้าสามีเธอ ในค่ายมวยของฉันอีกแล้ว
พรุ่งนี้ เราจะไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วนะ
เดินทางปลอดภัยนะ ขอให้โชคดีนะ
เมียผมอ่ะ คุณก็รู้จัก
คุณพลอย
รู้ว่าที่ทำไปเพื่อใครได้มีเธอ เป็นเหมือนเส้นชัยไม่ขอ มากมายอะไร ให้ฉันได้มีเธอ เป็นแสงของใจ